เมื่อกี้ถ้าใครพิมพ์อะไรคือหนูไม่เห็นเลยนะ ไม่ได้ได้มองอะไรเลยอะ ไปไหนมา เมื่อกี้ไปไหนมา เติม50เล่นหมุนเหรอ มันเติม50แต่เขาไม่ได้ได้เท่านั้นไม่ใช่เหรอ หมายถึงว่า มันได้น้อยกว่านั้นแกต้องเติมมากกว่านั้นไม่ใช่เหรอ เพราะตอนเนี้ยมันขึ้นแค่45มันขาดห้านะแก อ๋อแต่ว่าตอนนี้แกส่งหมดยัง ตอนนี้มันได้45นะ เนี่ยขึ้นดิดูดิ45เนี่ย อาหารโอเค หมดแล้วบอกนะ หมดแล้ว หันข้าง ต้องไปปิดไฟอะ ไม่เข้าใจไอ้นี่เลยอะ รู้ป่ะ <sighs> ไม่เข้าใจ อันนี้หลับเลยใช่ไหม สวัสดีค่ะทุกคน นี่ฮาว ใครพิมพ์อะไรเยอะแยะเลยเนี่ย พี่ไรสวัสดีค่ะ เพลงไม่สนุกเลยอะ
โอวัลตินซีโร่ อร่อยไม่เติมน้ำตาลทรายไม่มีคอเลสเตอรอลลองเลย
มีปัญหากับกล้องมากๆเลยอะ มันรู้สึกหงุดหงิดอะที่ตรงนี้มันฟุ้งอะ มันไม่ได้เป็นเพราะกล้องมัวดิ ไม่รู้มันเป็นอะไรอะ มันไม่ใช่มัว เป็นที่แอปเหรอ เป็นที่ฟิลเตอร์ป่ะเป็นที่หูกระต่ายไม่อะใช่เหรออะเดี๋ยวลองเปลี่ยน สมมติว่าเป็นตัวนี้ ไม่ไม่เกี่ยว เลือกโฟกัสต้องปิดเหรอคะได้เลยแป๊บนะ แต่หนูลองทำก่อน เลือกโฟกัสเหรอคะหนูต้องไปตรงไหนอะ อ๋อ นี่เหรอ ไม่ใช่ เอ๊ะหรือว่าใช่ เอ๊ะ อะไร มันตรงแฮ คืออะไรอะ มันคืออะไรอะ เศร้าอะ แต่ว่าไปฝั่งนี้ไม่เป็น หายแล้วหายแล้วปะ ไม่นะ นั่นสิ แล้วพี่ที่เขาส่งให้เมื่อกี้500อะ คือมันยังไม่หมดเวลาคือเหลืออีกนานอะแล้วพี่เขาออกไปอะ อุตส่าห์เปลี่ยนชุด มาดีค่ะ
Say to every single word you ever said. No more plans to get me through. I keep dancing till the morning. Somebody new. Tonight I'm getting over you. Tonight I'm getting over you.
ไม่ได้กินอะกินตอน4 โมงแล้วก็ไม่ได้กินอะไรเลย มีความรู้สึกว่า จะทนได้ไหมตอนเนี้ย ตอนนี้ที่อยู่ในหัวคือ จะทำยังไง ขอบคุณค่ะ Thank you กินแทนละกัน กินยังไงดีให้อิ่มอะให้เขาอิ่มเหมือนกัน กินกัน เอ้ยเรากินไอ้นี้ปะเนี่ยวันเนี้ยพะโล้เหรอ กินอะไรนะเราบอกเราชอบกินอะไรวะ หมูทอด มาม่าทำไมวันนี้กินมาม่า มาม่ารสอะไรชอบกินมาม่ารสอะไร ลดน้ำหนักแล้ว มาม่าไม่ใช่อาหารสำหรับลดน้ำหนักนะ นี่ชิมต้มยำวะ เอาค่ะ หมูสับไปหมูสับ อะไรนะ